ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเรื่องของทิตหกหรือหลักมนุษยสัมพันธ์วันนี้เราจะมาทําความรู้จักทิศเบื้องหน้าก่อนนะครับซึ่งทิศเบื้องหน้านั้นหมายถึงบิดามารดามาดูหน้าที่ของบิดามารดานะครับว่าบิดามารดานั้นมีหน้าที่ที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์กับบุตรธิดาอย่างไรนะครับบิดามารดาพึงอนุเคราะห์บุตรธิดาอย่างไร บ้างนะครับมาดูอันแรกนะครับก็คือ1นึ่งห้ามไม่ให้ทําความชั่วนะครับห้ามไม่ให้ทําความชั่วนี่ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่วิดามารดาเพิ่งกระทําเป็นข้อแรกนะไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะสอนให้ลูกไปทําในสิ่งที่ไม่ดีและมีความยินดี เหลือเกินที่เห็นลูกเป็นคนชั่วคนเลวเห็นลูกของเรานั้นกระทําสิ่งที่ไม่ดีนะไม่มีแม่พ่อแม่คนไหนที่จะเห็นทนเห็นได้ก็หวังความสุขความเจริญให้กับลูกๆด้วยกันทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ข้อแรกของพ่อแม่ที่จะห้ามไม่ให้ลูกทําความชั่วนะครับมาดูข้อที่2กันนะครับให้ตั้งอยู่ในความดีเมื่อไม่อยากให้ลูกทําความชั่วแล้วนะครับเพราะว่าก็ทราบอยู่ดีว่า เมื่อคนที่ทําความชั่วความไม่ดีไปแล้วนั้นจะเป็นอย่างไรความในข้อที่2จึงจึงตั้งอยู่ในความดีสิ่งที่เป็นความดีความงามความสุขความเจริญเนี่ยก็ให้ลูกได้ดารงตั้งมั่นอยู่ในความดีนะครับต่อมาส่งเสริมให้ลูกได้รับการศึกษาพ่อแม่ไม่เพียงแต่ว่าเลี้ยงลูกมาด้วยความรักความห่วงใยความอบอุ่นทุ่มเทเสียสละเพื่อชีวิตเล็กน้อยของลูกได้เจริญเติบโตงอกงามขึ้นมา อเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนดีมีคุณภาพมีคุณค่าต่อสังคมประเทศชาติของโลกเท่านั้นนะพ่อแม่ก็ยังมีหน้าที่ส่งเสริมให้การศึกษาทั้งพ่อแม่เป็นผู้เป็นครูคนแรกที่จะให้การศึกษากับบุตรรีดาเองก็ตามนะครับหรือว่าเมื่อโตขึ้นมาหน่อยก็ส่งเสียให้ไปได้เรียนกับคุณครูครูบาอาจารย์ให้มีความรู้ในเรื่องของศาสตร์วิชาการต่างๆเพื่อที่จะนําไปใช้ในการดํารงชีวิต นำไปใช้แก้ปัญหาต่างๆที่เขาจะต้องเผชิญในอนาคตเพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปได้นะครับมาดูข้อที่4กันนะครับพ่อแม่หาคู่ครองที่สมควรให้ข้อนี้หลายคนอาจจะรู้สึกแบบไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าพ่อแม่ทําไมต้องหาคู่ครองที่สมควรให้ลูกทําอย่างนี้เนี่ยเรียกว่ากลุ่มถุงชนให้ลูกหรือเปล่านะครับวันนี้ก็มาอธิบายในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ไอ้คำว่าหาคู่ครองที่สมควรให้ในที่นี้หมายถึงว่าพ่อแม่เป็นผู้ที่คอยคัดกรองดูว่าลูกของเรานั้นมีคู่ครองที่เหมาะสมสมควรจะไปกันรอดไม่รอดอยังไงแต่ว่าก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปตัดสินใจแทนลูกว่าลูกต้องชอบคนนี้นะพ่อพ่อแม่หาให้คนนี้ลูกก็ต้องแต่งงานกับคนนี้เท่านั้นห้ามไปชอบคนอื่นห้ามไปรักคนอื่นอันนั้นก็เป็นการกลุ่มถงชนเป็นการเขเรียกว่าเป็นประเด็ดการที่ เอาความคิดของตนเป็นใหญ่โดยที่ไม่ถามความเห็นความสมัครใจหรือว่าไม่ถามหัวใจความรู้สึกของลูกเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้แต่การที่จะคัดกรองคนที่จะเข้ามาเป็นผู้ชีวิตของลูกเราได้นั้นเราต้องเปิดใจเพราะแม่บางคนยห่วงลูกห่วงลูกสาวมากไม่ให้คบกับคนแฟนหนุ่มไม่ให้คบกับผู้ชายไม่ให้คบกับใครเลยห่วงมากนะแบบนี้ลูกก็ไม่กล้าที่จะเปิดตัวแฟนให้กับเราได้รู้จัก ไม่กล้าที่จะเปิดเผยกับคนที่คบคนที่ดูใจกันอยู่ให้กับเราได้รู้จักได้กรองมันเป็นการปิดกั้นอะไรไปทั้งหมดเลยพเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ควรที่จะเปิดใจพ่อแม่บางคนทำเรียกว่าทําตัวเหมือนกับเป็นเพื่อนกับของลูกให้ลูกได้ปรึกษาในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องที่เร้นลับแค่ไหนก็สามารถที่จะให้ลูกนั้นได้กล้าที่จะเปิดใจคุยได้ไม่เว้น แม้กระทั่งของเรื่องแฟนเรื่องผู้ครองบางคนเนี่ยก็ถามลูกเอ๊ลูกเราเนี่ยก็โตแล้วนะเป็นสาวแล้วนะเป็นหนุ่มแล้วนะมีใครแอบชอบอยู่หรือเปล่าหรือว่าชอบใครอยู่หรือเปล่าบอกพ่อได้ไหมบอกแม่ได้ไหมเดี๋ยวพ่อแม่จะช่วยดูให้และอยากรู้จังเลยทว่าแฟนของลูกเนี่ยเป็นใครกันหน้าอะไรเนี่ยพามาเที่ยวบ้านบ้างนะลูกนะแม่จะพามแม่จะทำกับขก้าวให้กินพ่อจะพาไป ทำงานจะได้รู้จักกันนะลูกอะไรเ็เปิดใจกันอย่างนี้แหละเวลาลูกเขากล้าที่จะคุยให้กับเราฟังเปิดตัวแฟนคนที่เขาคบให้กับเราฟังเราจึงจะสามารถไปกรองลูกไม่ใช่ไปกรองอคนที่จะมาเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กับลูกเราได้อันนี้ก็ต้องเปิดใจนะต้องพูดกันตรงๆนี่แหละว่าเรื่องของการหาคู่ครองเรื่องของการที่จะให้ลูกได้ พบกับผู้ครองที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปตัดสินใจแทนแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยปละละเลยไม่สนใจเลยเราก็ต้องสนใจแต่วิธีการที่จะเข้าไปเ,าเกี่ยวข้องเข้าไปมีส่วนในการที่จะคัดจะกรองเนี่ยต้องเข้าไปอย่างแนบเนียนแล้วก็เข้าไปอย่างมีศิลปะฉันเจออันนี้เป็นหน้าที่ของอิดามันดาเนาะต่อไปนะครับข้อที่5มอบทรัพย์ให้ตามเวลาอันสมควรน,นะ พ่อแม่บางคนเนี่ยไม่ได้หาทรัพย์สมบัติไว้ให้ลูกก็จะเป็นที่ดูถูกดูแคลนของลูกลูกบางคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยว่าลูกคนอื่นเขามีทรัพย์สินมรดกที่มรดกที่พ่อแม่เนี่ยเขามอบให้ก็าทิ้งไว้ให้เขาหาไว้ให้บางคนไม่ต้องทําอะไรก็มีทรัพย์สินมรดกมีเรียกว่ามี หลักมีฐานอะไรต่างๆพ่อแม่เตรียมไว้ให้หมดแล้วบางคนไม่มีอะไรเลยพ่อแม่ไม่มีต้องต่อสู้หาด้วยตัวเองอันนี้ลูกก็อาจจะรู้สึกว่าเราเราเรา,เราโชคร้ายจังเลยนะถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วพ่อแม่เนี่ยให้อาการ32มาให้อวัยวะครบถตวนสมบูรณ์สมบูรณ์หสมองสองมือสองเท้าให้กับเรามาใช้ทำรารหากินก็ตามนะแต่ว่า นะเวลาถ้าคิดจะมีลูกแล้วก็ทำมาให้เขาหน่อยนะอย่าให้ลูกเขาว่าได้อย่าให้หลานว่าได้ว่าเราไม่ไม่มีอะไรให้เขาเลยเนี่ยก,ก็ก็หาไว้นะก็หาไว้เพราะพอแก่ตัวลงเนี่ยก็จะได้มอบทรัพย์สมบัติที่เราหาไว้เนี่ยให้กับลูกกับหลานให้เป็นสมบัติของเขาต่อไปนะในขณะที่เรายังมีเรียเร่ยวมีแรงหาได้ทําได้เราก็ทําไว้แล้วก็ปลดเวลา เราเกชราลงหรือว่าเห็บใครได้ป่วยเสียชีวิตไปก็ม,มอบให้กับลกูกกับหลานอันนี้ก็เป็นสเสน่ห์ของอพ่อแม่เหมือนกันนะครับบางเวลาที่เสียชีวิตรหรือว่าเก่เท่าลงเนี่ยก็จะได้มีลกูกมีหลานอยู่ใกล้ชิดคอยดูแลเพราะว่าเราก็ยังมีค่ามีประโยชน์ให้เขานอกจากที่จะให้เขาได้เกิดมาแล้วก็ยังมีทรัพย์สินหลักแหล่งหลักฐานอะไรต่างๆมอบให้กับเขาด้วย อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับพ่อแม่ที่คิดว่าจะมีครอบครัวมีลูกมีหลานก็ต้องทำมาให้ลูกให้หลานเนาะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สําคัญมากก็เป็นหน้าที่อันหนึ่งด้วยที่จะต้องมอบทรัพย์มรดกให้ลูกให้หลานตามเวลาอันสมควรซึ่งเวลาสมควรนี้ไม่ได้ไหมายความว่าต้องตายก่อนเท่านั้นไม่ใช่หมายความว่าต้องแก่ก่อนแต่ว่าพอถึงเวลาสักระยะหนึ่งมองว่าลูกเติบโตเป็นฝั่งเป็นฝา,นฝาแล้วคนนี้มีอุปการะคนนี้คอยอุปถัมภ์ดูแลบำรุง ไม่ทิ้งก็ตัดใจให้ไปตามสัดส่วนที่ที่เหมาะสมนะครับเ,เมื่อทราบหน้าที่ของบิดามารดาอย่างนี้แล้วเราก็มาดูหน้าที่ของบุตรธิดานะครับบุตรธิดาพึงบำรุงบิดามารดาอย่างไรบ้างนะครับเมื่อบิดามารดาทำหน้าที่ของตนเองเหล่านี้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะในส่วนของบุตรธิดาเองนะครับจะพึงกระทาอย่างไรกับ บิดามารดาแต่ทำหน้าที่อย่างไงนะครับท่านบอกว่าเลี้ยงดูท่านเลี้ยงดูดูแลท่านนะอันนี้เป็นคําที่สั้นๆนะครับเมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้วเราก็เลี้ยงท่านตอบนะเวลาที่ท่านดูแลเราตั้งแต่ตอนเด็กๆนะไม่ว่าจะเป็นอุจจาระปัสสาวะหรือว่าการอ้วกการเรอการอาเจียนอะไรต่างๆที่เป็นของอสิ่งปฏิกูลเนะี่ยท่านก็ไม่เคยระเกียะลูกของท่านดูแล ทุกอย่างให้การศึกษาให้การเลี้ยงดูเสื้อผ้าอาปอนต่างๆก็ดูทุกอย่างทุกเรื่องมดไม่ให้ใต่อะไรไม่ให้ต่อเมื่อท่านต้องแก่ชาราลงหรือบางทีก็ไม่ต้องร้อยแก่ชารานะครับเราก็ดูแลท่านไปพร้อมๆนี่แหละนะในฐานะที่เป็นลูกเนี่ยก็ดูแลท่านท่านดูแลเราเราก็ดูแลท่านพอท่านแก่ชาราลงอถอยกําลังลงไม่สามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ไปขับประกบตัวเองได้เราก็ดูแลท่านเหมือนนะที่ท่านดูแลเขาบอกว่าคนแก่เนี่ยจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งจะไปงอแงอีกครั้งหนึ่งจะไปเป็นคนหงุดหงิดอีกครั้งหนึ่งง่นง่านโมโหง่ายอะไรต่างๆเรียกร้องความสนใจเหมือนกับเด็กๆเลยอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของคนมีอายุเพราะ,ะนั้นก็ต้องดูแลท่านดูแลในเรื่องของอุจจาระปัสสาวะเวลาท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อาหารการกินเสื้อผ้าอภรรสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ท่านดูแลเรามาอย่างไงก็ให้ดูแลท่านอย่างนั้นนะทุกๆครั้งที่มีโอ,อก,กาสจะต้องเสียสละเวลาที่จะดูแลท่านอันนี้ข้อข้อที่1นนะครับสำหรับหน้าที่ของบธิดาที่มีต่อปิดามารดาข้อที่2นะครับช่วยเหลือง,งานของท่านนะช่วยเหลือง,งานของท่านก็ไม่ได้ไปแย่งงานท่านทำเช่นท่านทํางานออฟฟิศท่านทํางานอยู่ตามบริษัทก็ไปขอช่วยไม่ใช่นะครับกมายหม่ว่า ช่วยงานบ้านช่วยงานในเรือ่องสวนไรนาะช่วยงานช่วยงานที่จําเป็นถามบ้านเหนื่อยไหมหนักไหมพอจะช่วยเหลืออะไรได้บางนี่เราก็ช่วยนะครับอันนี้หมค่คำว่าช่วยงานท่านดารงวงตระกูลของท่านข้อ3นะครับอันนี้ก็สืบสกุลข,ข,ของท่านมีแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝามีลูกให้ท่านได้อุ้มมีหลานให้ท่านได้อุ้มอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็สืบสกุลสืบนําสกุลไป อย่างที่1ความหมายที่1ความหมายที่2ก็คือไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาแต่งงานมีลูกมีหลานอย่างเดียวเท่านั้นจึงจะได้ว่าสุกคุณในที่นี้หมายความว่าไม่ทําให้วงตระกูลของท่านได้ต้องมาเสื่อมเสียต้องมามัวหมองต้องมาเกิดความเสียหายไปเพราะการกระทําของเราเพราะการกระทําในยุคเราอันนี้ก็ต้องรักษาวงตระกูลของท่านคือรักชื่อเสียงของวงศรกุลด,ด้วยนะครับผู้หญิงปัจจุบันเนี่ย พ่อแม่ก็าอาจจะไม่ต้องเสียใจร้องไห้นะว่าไม่สามารถดํารงวงตระกูลได้นะผู้หญิงบางคนเขาก็แต่งงานแล้วก็ใช้นามสกุลตัวเอง,บ,งบังคับสามีให้เปลี่ยนมาเป็นนามสกุลข,ของภรรยาหร้อนะถ้าบังคับสามีให้เปลี่ยนเป็นนามสกุลข,ของภรรยาไม่ได้ก็ให้ลูกใช้นามสกุลข,ของแม่ก็ได้ทุกวันนี้ก็เลยไม่เป็นปัญหาในเรื่องของอตระกูลที่ต้องมีลูกชายเสืบสกุลทนงานอันนี้พูดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ สำหรับข้อที่4ทํทำตัวให้สมกับการเป็นทายาทนี่สำคัญมากาเราจะรับทรัพย์มรดกจากพ่อจากแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยท่านจะมอบทรัพย์มอบม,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 มรดกให้เราเราก็ต้องทำตัวให้สมกับที่ท่านไว้วางใจทำตัวให้เป็นที่พึ่งฝากผีฝากไข่ของท่านได้ ทรัพย์สินมรดกที่ท่านมอบให้จะต้องไม่ล้มละลายไปมีแต่จะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาให้งอกเงยเติบโตขึ้นไม่ใช่ว่า,าล้างผลาญทำลายทรัพย์สินท่านไปหมดหรือ,อไม่สามารถที่จะดํารงเกียรติของวงตระกูลหรือว่าทําตัวเก่งมาริดเกรเกรพุ่มเฟือยใช้จ่ายอย่างเดียวไม่มีการหาเพิ่มเติมต่อไม่มีการต่อยอดไม่มีการ มาทําให้ทรัพย์สินที่ท่านมอบให้มาเร็วท่านมอบให้หนั้นงอกอยงยขึ้นมาหรือว่าทําตัวไม่เหมาะสมกับการที่จะเป็นผู้ที่จะได้รับทรัพย์ม,มรดกนั่นแหละนะครับอันนี้เราต้องทบตัวให้เหมาะสมให้ท่านสมกติท่านไว้วางใจแล้วก็เวลาการแบ่งทรัพย์ม,มรดกบางท่านเนี่ยพ่อแม่ของท่านก็จะมอบไม่เท่ากาันลูกสาวลูกชายคนนั้นอยู่ใกล้คนนี้อยู่ไกลคนนี้เป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้วได้รับอะไรบ้างคนนี้ยังไม่ได้อะไรก็ให้ตามสัดส่วน นนี้ห่วงมากให้เยอะหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเองนะท้าฐานะเป็นลูกเป็นหลานก็จะต้องทําตัวให้สมกับการเป็นผู้รับทรัพย์มรดกมรดกนะครับหรือว่าทําตัวให้สมกับการเป็นสายญาติต่อมาข้อที่5ก็ข้อสุดท้ายแลวเนาะข้อสุดท้ายของหน้าที่บุตรจะปฏิกระทธต่อพ่อแม่ก็คือ เมื่อพ่อแม่อยู่กับเรามาจนสิ้นชีพอายุไขท่านไปแล้วท่านได้จากเราไปเสียชีวิตจากเราไปสิ่งที่เราจะพึงทําต่อท่านคือทําบุญอุทิศไปให้ท่านเมื่อท่านรองรับไปแล้วอันนี้ไม่ใช่คําพูดที่พูดมาสวยหรูว่าทํทํๆส่งๆไปไม่ใช่การทาบุญอุทิศไปให้พ่อแม่เนี่ยลูกหลานจะทําได้ก็ต่อเมื่อเรานึกถึงพ่อแม่จริงเราคิดถึงท่านจริงเราลึกถึงบุญคุณของท่านจริงๆแม้ท่านจากเราไปแล้ว เราก็ยังมีจิตคิดถึงแล้วก็คิดถึงแล้วไม่สามารถที่จะไปกอดไปหอมแก้มไปกราบเท้าท่านได้เนี่ยพอท่านเสียชีวิตไปแล้วสิ่งเดียวที่ลูกจะทําไปได้ก็คือทําส่งไปให้ก็คือทําบุญอุทิดไปให้สแสดงถึงความมีคุณธรรมอขอประาจานอภครครับแสดงถึงความมีคุณธรรมของบุตรทิดาด้วยแม้เราคนอื่นเขาเห็นคนอื่นจะเห็นไม่เห็นเชื่อโจมไม่เชื่อโจมไม่ทราบแต่ว่า เราในฐานะเป็นบุตรเป็นธิดาเนี่ยทำบุญอุทิตย์ไปให้พ่อแม่นคนเขาก็ชื่นชมสรรเสริญอยู่แล้วนะว่าเออพ่อแม่เสียไปแล้วเขาก็ยังคิดถึงดูแลแสดงความกตัญญูกตเวทีธิดาทำต่อท่านอันนี้คือหน้าที่ของมารดาที่พึงกระทําต่อบุตรและบุตรธิดาพึงกระทําต่อบิดามารดาซึ่งอบิดามารดาถือว่าเป็นทิศเบื้องหน้าของเราที่เราจะพึงกระทําต่อบิดามารดาอย่างไรดูแลท่านอย่างไรในขณะเดียวกันนะครับในทางตรงข้าม บิดามารดาก็จะพึงกระทําอย่างไรต่อบ,บุตรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีหน้าที่ผู้ทําหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบแล้วก็จันลงโลกนี้ให้หน่าอยู่สร้างสถาบันครอบครัวให้มีความอบอุ่นแล้วก็มีความเป็นอารยธรรมที่น่าประทับใจอันนี้เป็นทิศเบื้องหน้าทิศแรกที่จะได้นําเสนอให้กับทุกทกท่านได้รับทราบบดไปพร้อมๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบพบกันอีกในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณครับ